หากพูดถึงเส้นทางรถไฟแห่งประวัติศาสตร์และยุทธศาสตร์ของไทย คงไม่มีที่ไหนเป็นที่ประจักษ์ไปยิ่งกว่าทางรถไฟสายมรณะ ที่สร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โดยรัฐบาลญี่ปุ่น เพื่อใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ผ่านประเทศพม่า ซึ่งทางรถไฟสายนี้ถือเป็นอนุสรณ์ให้รำลึกถึงเหตุการณ์สงครามในครั้งนั้น เนื่องจากการบุกเบิกก่อสร้างเป็นของทหารเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งการสร้างเต็มไปด้วยความลำบาก ความทารุณ และโรคภัย ตลอดจนการขาดแคลนอาหาร ทำให้เชลยศึกจำนวนหลายหมื่นคน ต้องเสียชีวิตลง และสร้างเสร็จเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2486 และเปิดใช้เมื่อวันที่ 25 ธันวาคมของปีเดียวกัน ปัจจุบันทางรถไฟสายนี้ได้เปิดเดินรถบนเส้นทางสายกาญจนบุรีถึงสถานีน้ำตกทุกวัน และจัดรถไฟขบวนพิเศษสายกรุงเทพน้ำตก ซึ่งตลอดเส้นทางผู้โดยสารจะได้สัมผัสกับทิวทัศน์อันสวยงาม โดยเฉพาะบริเวณถ้ำกระแส ที่รถไฟจะลัดเลาะไปตามเชิงผา พร้อมมองเห็นลำน้ำแควน้อย ทำให้สัมผัสได้ถึงบรรยากาศของการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง